ด้านหนึ่งก็เห็นมาตรการของภาครัฐออกมาเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือคนที่กำลังประสบปัญหาจากโควิด -19 ในช่วงเวลานี้นะคะ อีกด้านหนึ่งเครือข่ายสลัม 4 ภาคซึ่งมี 76 ชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นสมาชิก ก็พยายามที่จะร้องเรียนว่าปัญหาเกิดขึ้น โดยเฉพาะการเข้าไม่ถึงความช่วยเหลือจากภาครัฐค่ะ ผู้สื่อข่าวของ Thai PBS ได้ไปติดตามชุมชนริมทางรถไฟเขตคลองเตยนะคะ พบว่ายังมีปัญหาเกิดขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มคนหาเช้ากินค่ำและผู้สูงอายุที่เข้าไม่ถึงความช่วยเหลือ ติดตามรายงานจากคุณวิลาสินีสุภรสค่ะ
ห้องเช่าและบ้านหลายหลังภายในชุมชนริมทางรถไฟสายท่าเรือเขตคลองเตยปิดสนิทมานานกว่า 2 สัปดาห์หลังกรุงเทพมหานครประกาศปิดจุดเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตั้งแต่ 22 มีนาคม รถเข็นขายผลไม้หลายคันในชุมชนถูกล็อกกุญแจทิ้งไว้ข้างทางหลังเจ้าของเดินทางกลับต่างจังหวัด
เจ้าของรถเข็นเขาไปไหนละ
กลับต่างจังหวัดแล้วค่ะ
อย่างเจ้าของรถเข็นคันนี้เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดทันทีหลังมีประกาศ เพื่อนบ้านบอกว่าคนที่ตัดสินใจกลับส่วนใหญ่มีอาชีพหาเช้ากินค่ำเมื่อรายได้ลดลงก็ไม่คุ้มค่ากับการอยู่ต่อเพื่อแบกรับค่าครองชีพในเมืองหลวงที่ยังคงสูงเท่าเดิม
ส่วนมากเขาก็จะไปขายตามโรงงานมั่งตามหน้าเซเว่นตามอะไรลักษณะนี้ค่ะตรงไหนที่มันมีคนเยอะๆแต่คุณต้องเข้าใจนะเมื่อมีคนเยอะๆแล้วมันไม่มีคนน่ะใช่ไหมจะไปขายให้ใครใครๆก็กลัวกันหมด คุณกลัวฉันฉันกลัวคุณอะไรอย่างเงี้ย
จากการสำรวจและพูดคุยกับคนในชุมชนพบว่ายังมีกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตครั้งนี้
จะมีกินหน่อยเอากลับมาเป็นแบบนี้อีกยิ่ง ไปกันใหญ่เลย
ยายสมัยศรีขุนแก้วอายุ
เสียหมดแล้วพี่สาวก็อยู่น้ำพองก็เสียแล้ว
80 ปีมีอาชีพนึ่งข้าวเหนียวขายบอกว่าหลังโควิด -19 ระบาดคนในชุมชนทยอยกลับต่างจังหวัดทำให้ขายข้าวเหนียวไม่ได้ ทุกวันนี้มีรายได้จากการเก็บขวดขายเพียงวันละ 20 บาท
ก็ลำบากนะลูก
กลัวโควิดไหมที่เขาระบาดกันอะ
กลัวเหมือนกันลูกทำไงได้อะ กลัวคิดมาก แล้วทำกับข้าวก็ขายไม่ได้ ทำนิดๆหน่อยๆไม่ขายไม่ได้จะกินอะไรล่ะลูก เดี๋ยวเงินที่ไหนอ่ะ เมื่อกี้นี่ขายได้ขวดนี่ได้20 บาท <laughs> เจ็บขายไป เขามาซื้อไปก็ขายไปได้เท่าไรก็เท่านั้น
คือไม่ได้ออกไปขายของกันเลยเนี่ย ซึ่งลำบากกันมากๆเลย
ประธานเครือข่ายสลัมสี่ภาคระบุว่าคนในชุมชนแออัดส่วนใหญ่ยังตกหล่นจากความช่วยเหลือของภาครัฐทั้งที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากทั้งมาตรการปิดพื้นที่เสี่ยงและประกาศเคอร์ฟิว ขณะที่เงินช่วยเหลือ 5,000 บาทก็ยังไม่ครอบคลุมผู้ได้รับความเดือดร้อนทั้งหมด
มันไม่ใช่ไม่ใช่ของคนจนแล้ว น่าจะเข้าถึงน้อยมากอ่ะ ถ้าเป็นบางคนที่เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างที่มีใบขับขี่สาธารณะเหมือนที่กฎกติกาของเขาเนี่ย อาจจะมีบ้าง แต่ถ้าบอกว่า อยู่ในเกณฑ์ รับจ้างรายวันอย่างเช่นก่อสร้างอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ อาจจะได้ล่าช้าหรืออาจจะไม่ได้เลย เก็บของเก่ารับซื้อของเก่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือผลกระทบหมดราคาของมันก็ลงแล้วก็ออกไปเก็บ ก็ไม่ไปขายไม่ได้คือร้านปิดหมด มันก็เลยไม่มีรายได้กันตอนนี้ก็คือทุกไปทุกที่คือบ่นแย่หมดเลย
กรุงเทพมหานครมีชุมชนแออัดกระจายอยู่ทั่วไปใน 50 เขต เฉพาะที่เป็นสมาชิกเครือข่ายสลัมสี่ภาคมีมากกว่า 76 ชุมชน 13,500 คน โดยประธานเครือข่ายสลัมสี่ภาคระบุว่าหากสถานการณ์ระบาดของโควิด-19 ยาวนาน บางส่วนของคนกลุ่มนี้ที่เข้าไม่ถึงความช่วยเหลือและไม่มีรายได้อาจจะเสี่ยงต่อการกลายเป็นคนไร้บ้าน วิลาสินีสุภรส Thai PBS รายงาน